สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสุภสุขคนมาเบิง ตอนนี้พาแม่เป็ดพาลูกเป็ดไปไปไกลแล้วพี่น้อง แม่แอลต้องตอนเข้าคอกแล้วเพราะว่า มีเสียงกาวอยู่บ่ไกล แอลจะต้องตอนเข้าคอกก่อน ก่อนที่กาจะมาเอาไป เดี๋ยวหา ใหม่ก่อน สันเขาจะบ่ยางนะบอกซื้อเขาบ่ยางเลย เขาต้อง ตอน เขาพาลูกออกมากินอาหารพี่น้อง โอ้อันกินหญ้าพาสอนหาอาหารน้ำดินนะ ไป ออกคอก หลีกโซโซ่หลีกลูกโซโซ่โซโซ่หลีกเออไป ไปคอกคอกพาลูกไปแล้ว คอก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  เห็นบ่ แม่มาสอนหาหาแนวกินอยู่น้ำดินพี่น้อง แม่สอนหาแนวกินอยู่น้ำดิน หาแมง หาแมงหาแมลง นะฮะ แล่นได้ก็คือแข็งแรงอะนะ คอกคอกคอก เห็นบ่แหบโชว์แหบโชว์เห็นบ่ พอแหบโชว์ลูกก็แล่นไป ลูกก็แล่นไปเบิ่งว่าแม่แหบหยัง เฮ็ดตามประสัน สอนลูกโดยการเฮ็ดให้เบิ่งพี่น้อง บ่มีคำเว้าเด้ แต่ว่าเฮ็ดให้เบิ่ง ลูกก็เฮ็ดตาม อืมเห็นบ่ เจอหยังอยู่ดินแล้วนี่ กำลังแหบ อืม อืม อืมพ่อก็มาดัก พ่อเป็ด พ่อเฒ่ามาดัก มาดักทางนี่จะไปบ่นี่ มีผู้ดักทางอยู่ นี่พ่อยังเลยนั่งแมะลงเลย เอาแลนไปละ ไปคอกคอกไป บ่กล้าปล่อยไว้ข้างนอก ยิ่งก็อยากปล่อยอยู่แต่ว่า มันมีกานะมาเมื่อวานมามาวันก่อนมาเป็นฝูงเลย เขาได้กินเป็ด ไปคอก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  คอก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  คอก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  อ่ะคอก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  คอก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 เห็นบ่เห็นหยังอยู่ดินแล้วเนี่ย กำลังแหบพี่น้อง ไป คอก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  คอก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  อืมกำลังแหบอย่างมันเนี่ย อ่ะ คอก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  อืมจะไปให้บ่จะไปโดยง่ายบ่ เพราะว่าเขาก็จะกลับไปลั่งเขานะ แต่บ่แม่แม่แอลจะไล่ไปอยู่กับ ไอ้คอกอนุบาลนั่น ไอ้คอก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  มันไปกินน้ำแล้ว แม่กำลังจะวนกลับไปห้าง แม่จะเอาไปย้ายไปพุ่นบ่ได้อยู่ในห้างละ อันตรายเกินไป สำหรับ กา เป็นอาหาร มันจับไปบางที่แมวเห็นกัน มันกินอิ่มหลายพี่น้องมัน มันทิ้งซากไว้ให้เบิ่ง จกกินแต่ไส้พี่น้อง ทิ้งซาก โตเป็ดให้เบิ่งแหม เป็นตาเจ็บใจอยู่ได้เนาะ ไปคอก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  กามันมาลอยพี่น้องเวลามันมาจับมันก็จะบ่ส่งเสียงดอก มันมาเงียบๆนะ เฮามาเห็นทีหลังก็มาเห็นแต่ซากลูกเป็ด บางทีกันเฮามันฮ้องมาเฮาก็ไล่ได้อยู่แต่ว่า ถ้ามันมาลอยนี่มันเฮาบ่เห็นนะ ไปคอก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  เอาไว้ข้างนอกลูกเป็ดมันก็มีหญ้ากินนะพี่น้องหญ้าก็เป็นยาอย่างหนึ่งเด้พี่น้องแบบว่า ได้กินหญ้าเขาก็แข็งแรงสินะ ไปคอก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  แต่ว่าคันไปอยู่ในนั้นเราต้องหาให้เขากินสินะ แต่คันอยู่ข้างนอกเขาสิหากันเอง แม่ทุกเช้าแม่ก็จะพา ไปกินยอดหญ้าจั่งซี้นะ ฝึกฝึกลูกจั่งซี้นะ คอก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 ไปไปไปย่างย่าง มันมีหมาหมาพี่น้องเป็ดเป็ดกะแม่เป็ดก็ย้านหมาเนาะ ย้านหมาเฮ็ดลูกนะเทิงมีโต โตผู้กั้นอยู่พี่น้อง โตผู้กั้นอยู่ก็เลย โอ้ก็เลยบ่พากันย่างนะก็เลยแบบเป็นนิ่งๆนะ แล้วก็เลยไล่ยากอยู่ นี่หมากับหมาหมาก็ดูแลเป็นหมาดูแลพี่น้องหมาบ่ได้ ทำลายเป็ดดอก จนเป็ดงงแล้วล่ะพี่น้องเพราะว่าหมาข้างนอกจะแบบทำลายเนาะ แต่หมาข้างใน คือเขาแยกบ่ได้ว่า หมาจากไหนนะ เขาก็จะ คิดว่าดี เป็นหมาดีหมดนะ จริงหมาก็ดีหมดแหละแต่ว่า บางบางที่เขาบ่ได้ฝึก บ่ได้ฝึกให้ดูแลเป็ดให้ดูแลบ้านโอ้บ่แม่น บ่ได้ฝึกอยู่กับเป็ดจั่งซี้นะอะใช้คำนี้ดีกว่า ให้ฝึกแต่กัด <laughs> มันเป็นสัญชาตญาณนะเพิ่นก็บ่ได้ฝึกดอกว่ากัดว่าหยังแต่ว่า หมาเขาก็จะ เป็นสัญสัญสัญชาตญาณเนาะเห็น เป็ดเห็นไก่จั่งซี้นะเขาก็จะแล่นงับเนาะ ก็บ่ได้มีไผอยากให้เกิดให้กัดล่ะ ไปคอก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 ไป พาลูกเข้าคอกเร็ว ไปเบิ่งสามตัวนี้ผู้ใดจะบินได้พี่น้อง เพราะว่าแม่แอลไล่เข้าไปหลายหลายแม่แล้ว แม่ใดที่บินได้ เขาก็จะบินออกมาพี่น้อง แล้วก็มีแม่เจ้าที่เนาะ เป็ดที่อยู่ก่อนหน้านะ แม่เจ้าที่เขาก็จะ เขาก็จะดูแล They went there long way. They went there. Mother bring they there.
Not good.
I just put them back. ไปคอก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 พ่อใหญ่เราสิมาไล่ซอยพี่น้องพ่อใหญ่แพทย์พ่อใหญ่แพทย์มันไล่ซอยแม่แอวเราไปคอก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 
You push the mother, I push the baby. Please go that way, you guys. Don't go that way.
ไล่ซุมอื่นออกก่อนพี่น้อง เพราะว่าบ่อยากให้ซุมนั้นเข้าไปนำเด้
Hmm.
เอาแต่แม่เป็ดพี่น้อง
You guys just run away from me.